ตามจับโจรกันค่ะ เจ้าของร้านค้าในตลาดบอกว่าโดนหลายรอบแล้วนะ โจรเนี่ยมาขโมยของ พอเมื่อคืนน่ะดูจากกล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือเอ้าโจรมาอีกรอบนี้ก็เลยบุกไปจะจับค่ะ สุดท้ายวิ่งไล่กัน โจรผัวเมียคู่นี้หนีลงไปในน้ำค่ะ
ทำอะไร ทำอะไรคะ
เปล่าหนูมาเก็บอันนี้
เมื่อคืนมาขโมยของหนูใช่ไหม
เปล่า
ใช่ หนูดูกล้องวงจรปิดอยู่
นี่ไม่ได้มา
จะยอมรับไหม นั่นก็กำลังลื้อ จะยอมรับไหม หนูโทรเรียกตำรวจแล้ว รออยู่นี่เลยตัวเองเอามีดมา เอาสิ หนูไลฟ์สดด้วย หมอบลงไปเดี๋ยวนี้ ช่วยด้วยค่ะ ขโมยมา นั่งลงไปเดี๋ยวนี้ ไปไหน มึงจะไปไหน มึงมาสิ มึงมาสิ เออ มึงวิ่งกูก็วิ่ง ช่วยด้วยจ้า ขโมยจ้า
โอ้โหไล่กวดกันอย่างนี้เลยสั่งหมอบด้วย
ทำอะไร
ใช่ คือกล้ามากนะคุณผู้ชม
ทำอะไรคะ
ฮะ
คือทนไม่ไหวแล้วไง โดนขโมยหลายรอบเนี่ยไลฟ์สดแล้วก็จับภาพ
อืม
เปล่า
ตอนที่มาขโมยสุดท้ายบอกให้หมอบให้หมอบไม่หมอบวิ่งหนีป่าราบ
ก็ดูสายตาดิ
แล้วก็กระโดดลงไป
เลิกลากเลย
ใช่
ทำอะไรพี่เป้าตาโตแข็งเชอ
กระโดดลงไปในคลองเลยคุณผู้ชมอ่ะคลิปนี้มาจากนางสาวเมธารินชัยธรรม เจ้าของร้านค้าในตลาดสดเทศบาลบ้านนาค่ะ คือถ่ายไว้นะหลังจากที่เจอโจรสองผัวเมียขโมยของจากร้านของเธอ ตอนแรกโจรก็ปฏิเสธเนาะ สุดท้ายก็วิ่งหนี ทีมข่าวลงพื้นที่ค่ะ ตลาดบ้านนา ถามเจ้าของคลิปเลย เมธารินเธอบอกว่าก่อนหน้านี้พ่อค้าในตลาดเนี่ยโอ้โห โดนขโมยของบ่อยมาก แต่จับไม่ได้สักที กระทั่งเธอเอะใจเอางี้แล้วกัน ดูจากกล้องวงจรปิดมาซะเลยเฝ้ากัน ก็เอากล้องเนี่ยติดไว้ที่ร้าน แล้วเมื่อคืนวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ตอนสัก 3:21 นาทีนี่ฟ้ายังไม่สว่างเลยนะ เห็นเลยคนร้ายเข้ามาขโมยของที่ร้านค่ะเป็นพวกวัตถุดิบคุณผู้ชมพวกซอสปรุงรสแป้งน้ำตาลปี๊บ5 ลัง
ยกเป็นลังยกเป็นลังอะนะ
มูลค่า ใช่ นี่เนี่ยคือเหมือนเอาไปขายต่อยังได้อะนะแล้วคือคิดเป็นเงินก็หลายพันบาทอะก็เลยมั่นใจว่าคนร้ายจะต้องวนกลับมาก่อเหตุอีกก็เลยเฝ้าค่ะเฝ้าตั้งแต่คืนวันที่
เออ
19 ใช่ไหมตอน 5 ทุ่มตอน 1:30 จนข้ามวันนะคะถึงวันที่ 20 เห็นคนร้ายมาอีกก็เลยโทรตามตำรวจทันทีแต่ว่าระหว่างรอตำรวจเนาะไปดักเลยดีกว่ากลัวมันหนีไงก็วิ่งไปที่ร้านจนกลายเป็นคลิปนี้นั่นแหละค่ะคือจริงๆผู้หญิงเนี่ยทำท่าทีเหมือนกับมาเก็บขยะแต่ความจริงคืออะไรดูต้นทาง
ฮะ ครับ อืม
ให้ผัวขโมยของข้างในนั่นเองนะคะคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีไกลระยะทางกว่า 300 เมตรค่ะผู้ชายกระโดดตุ้มลงไปในคลองผู้หญิงหนีไปหลบในพุ่มไม้ข้างบ้านร้างตอนนั้นน่ะตำรวจยังมาไม่ถึงเธอกับแฟนก็เลยช่วยกันดักที่ริมน้ำคาดว่าจุดไหนที่คนร้ายจะอยู่เนี่ยก็เฝ้าเอาไว้สุดท้ายพอตำรวจมาปรากฏว่ามันมืดมากพี่กฤษ
อืม
หนีไปได้ค่ะก็ตอนนี้ยังจับไม่ได้เลยนะคะ
ขโมยจ้า ไม่กลัวเลย
กลัวเขาจะมีอาวุธมีอะไรไหม
ไม่แต่คือเราดูก่อนแล้วไงเพราะถ้า
อ่า
ดูทรงแล้วไม่มีมือเปล่า
เขา มีอาวุธเขาต้องหยิบออกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วที่จะแบบที่เราบอกว่าตั้งแต่เราถ่ายคลิปเขาต้องหยิบออกมาแล้ว
อ่า ครับ อืม
แต่คือเราดูแล้วว่าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอ่ะไม่มีอาวุธ
อืม
แล้วทีนี้เราไม่คิดว่าเขาจะวิ่งด้วยนะพอเขาวิ่งเราก็วิ่งเลยทีนี้
ครับ อืม
นี่ยังไม่คิดเลยว่าเนี่ยเมย์จะวิ่งตามเขา
เราก็วิ่ง อยากให้ตำรวจช่วยติดตามนะคะใช่เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็เดือดร้อนกันมาก แล้วอย่าง
นี่ถือว่าพี่สองคนนั้นทำประโยชน์ให้กับพ่อค้าแม่ค้าร้านอื่นๆสบายใจกันไปด้วยนะครับ